What's my name? What's my name? Say it louder. What's my name?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Jinjoo กลับมาแล้ว คือหลังจากห่างหายไปนานที่แบบว่าทำคลิป ทำน้ำยาเซ็ตวิกใช่ไหม ครั้งนี้ Jinjoo จะมารีวิว แล้วก็แกะของเขาเรียกว่ารีวิวหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ว่าแกะของของขวัญคริสต์มาสจากป๊าป๊า ไม่ใช่ป๊าจริงๆนะ คือเป็น layer คนนี้ เป็น layer cosplay คนนี้ที่เราติดตามผลงานพี่แกแล้วเราเรียกพี่แกว่าป๊าป๊าเพราะว่า พี่แกงานดีมาก ถ้าชอบพี่แกก็ไป ติดตามพี่แกตามช่องทางนี้นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นของขวัญคริสต์มาสที่เราไปแลกรูปกับพี่แกมา พี่แกส่งมาแบบตื่นเต้นมากเลย เราจะมาแกะกันดีกว่า นี่นะคะ นี่ จะเป็นซอง มีตาปั๊มด้วยป๊าป๊าเขาเขียนชื่อให้ด้วยนะคะ แต่ว่าแสงอาจจะ ทำให้ไม่เห็น มีชื่อก็เป็นชื่อของอี Jinjoo นี่แหละ ดึงออกมาดิ แกคือมีลายเซ็นพี่แกด้วย แล้วคือฉันไม่ได้ เขียนลายเซ็นให้พี่แก คือฉันส่งรูปไปเฉยๆ ฉันรู้สึก fail มากเลยฉัน fail แทนป๊าป๊าแกเว้ยแล้วแบบ แก ขอบคุณนะคะ อันนี้จะเป็นเซบาสเตียนนะคะ <laughs> พี่หนูขอโทษ หนูทำให้พี่ fail แล้วแหละ เพราะว่า หนูเพิ่งเห็น มีข้อความด้วยเวนอันนี้เป็นคุณซานต้า ป้าหนูขอโทษ หนูไม่ได้เขียนข้อความให้ป้าป้าเลยหนูขอโทษ อีนี่มันเอารูปนี้ให้พี่แก รูปเดียว โอ้ อย่างน้อยก็เดี๋ยวโพสต์บอก ป้าเขาแล้วกันว่าได้ของแล้ว แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะรีวิวไปพร้อมกันเลย เพราะว่าอันเนี้ยได้มานานแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้ทำคลิปพอดี แล้วครั้งเนี้ย ได้เชกิของป๊าป๊ามาก็เลยอยากจะมารีวิวของพี่ป๊าด้วย พี่ป๊าเขาให้มานานแล้วแหละ แต่ไม่ได้มาทำคลิป นะคะ ถ้าอยากติดตามงานของพี่ป๊าก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ อันนี้จะเป็นตอนนั้นจะเป็นเจอกันตรุษจีนปีที่แล้ว นี่ค่ะ เป็นรูปโพลารอยด์มาน่ารักน่ารัก นี่คืออีฉัน สวยไหม แล้วก็จะมีข้อความมาให้นะคะ เราได้เจอกันเพราะ งานคอร์สปีที่แล้วช่วงปลายปีเราก็เจอพี่แก แล้ว ก็รู้สึกสนุก แล้วก็ดีใจที่ได้เจอพี่แกอีก จริงๆเจอพี่แก3ครั้งนะ เจอ3ครั้ง เดี๋ยวขึ้นรูปให้ นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรจะมารีวิวแล้วแหละ ก็มีอยู่แค่นี้คือ นะคะ ก็ขอบคุณพี่ปาแล้วก็ป๊าป๊ามากนะคะ สำหรับวันนี้ Jinjoo ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย